หลัง
เอ็น
ปล่อยกลับมาก็เป็น D เอ้ยเป็น B B คือ
โอ้จานมันเด้งขึ้นมันเด้งมาคนเดียวครับ
engine ไม่มาแต่มันไม่นั่นไง
บี บีคืออย่างครับ
มันเด้งกลับบอกเด้งกลับไง มันเด้งตำแหน่งเดิมมันเดิม
ที่เอาอยู่อ่ะ
ถ้าเราเหยียบเบรกขึ้นมาโอเค
เกียร์
ทีนี้ เราจะเข้าโหมด maintenance ตอนนี้เครื่องไม่ติดนะ เพราะแบตเตอรี่มี3ก้อน
ครับผม
ถ้า2ก้อนมาแล้วมันติดเองอัตโนมัติ
พี่แม่เลย
ครับ
สมมติเราเข้ามาเราจะเข้าโหมด maintenance
ครับผม
เริ่มแรกคือเปิดสวิตช์ตำแหน่ง
ต้องไปกุญแจ
On
on จึ๊กแรก
ออน
ออน
ยังเป็น ACC ใช่
ครับ
ครับ
ไหม
ผม
ผม
ต้องอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ออกจากหน้าจอขึ้นมาแล้ว
on on นะปัดขึ้นสีส้มเหมือนเดิมนะโอเคจำไว้นะสีส้ม
กดสองเกียร์
เสร็จแล้วตอนนี้เข้าตำแหน่งเกียร์ P ไหม
เข้าอยู่
P แล้วก็เหยียบคันเร่งเลยใช่ไหม
สองครั้ง
ป้าบป้าบแล้วก็เหยียบเบรกเข้า
มา เบรกเกียร์
N
N
เอ็นครับ
N ปั๊บ
ครับผม
N แล้ว
โอเค
เหยียบเบรกไอ้คันเร่ง
ครับผม
ก็เร่ง
สองครั้ง
ปั๊บ ปั๊บแล้วเข้า P
ที่
เสร็จแล้วก็ปั๊บปั๊บคันเร่งแล้วก็เหยียบเบรก
ก็ เบรก
แล้วก็ไงต่อ แล้วก็อะไรพร้อมยัง
ตัดพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะ ready on ยัง
ไม่ได้ออนแล้ว
on ตรงไหนยังไม่
ยืนรอแล้วไหนยัง
on เลย
มันพร้อมมาขึ้นหน้าปัดอันนี้แล้ว
โอเคเสร็จแล้วกดปุ่มทีเครื่องติดไหม
ติด
ติดต้องติดนะ
ครับผม
เข้าเรียนที่ออน
เฮ้ย
แต่ลิ้น
ติดแล้ว
ติดแล้วเครื่องติดแล้วปุ๊บเครื่องติดเลย
เรียบร้อย
อ้าวใครบิดไหนวะออกตัวเจ๊แบตเตอรี่อ่ะ
นี่ไม่ได้ออกตัวนี่เข้าโหมด
ตอน
maintenance ไงขึ้นมา
แอร์เริ่มเย็นแล้วป่ะ
อ๋อมันแน่
ตอนนั้น
ชาร์จแบตแล้ว
โหมด maintenance ไงมันก็นี่คือเครื่องติดปั่นไฟชาร์จ
โอ้เย็นแล้วเฮ้ย
มาครับ
แอร์เย็นโคตรเย็น
โคตรเย็น maintenance
แอร์โคตรเย็นละ
มันชาร์จแบตเลย
แม่มอบเว้ย
มอเตอร์ไฟฟ้า
นะ มัน auto มันปรับ
แบตเตอรี่
auto มันก็ตามลมเลยมาคนมาขนาดนี้มันก็จัดเต็มให้เลย
อาจารย์ลงครับอาจารย์
เข้าใจป่ะ เสร็จแล้วก็ครูก็ลงนะก็ปิดเครื่องดับเครื่อง
อะไร
ยังก็ลิงกับเจ๊
ไอ้นั่นคนไหน
อีกรอบหนึ่งนะ
ครับผม
อีกรอบหนึ่ง
ครับผม เปิด
อ้าวพิสิทธิ์กับหมด maintenance เหยียบ
ครับผม
ไฟของแม่
ไฟตรงไหนดีวะโชว์นะไฟตรงเปิดไงวะ
หมื่น
อันนี้เป็นอะไรเป็นซันรูฟนะ
ไปแล้วอาจารย์
ซันรูฟนี่
เปิดสรุปได้แล้วครับ
ซันรูฟไหม
แจ้งเลยครับ
เปิดไฟที่หมา
แน่ เปิดจะลุกอ่ะ
เออ
ลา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 
เออ
นี่ตรงไหนซันรูฟ
ออโต้
ออโต้มือ
สวิตช์ไหนนี่ซันรูฟนี่ ใช่ป่ะมันยังไม่ on
โอ้เห็น
อาจารย์ต้องสตาร์ท
แกต้องสตาร์ทเครื่อง
โอเคเอาอย่าเพิ่งเล่นอย่างอื่นเดี๋ยวหมดแบต พากูแบตหมดไปเลยโอเคสว่างนะโอเค
เปิดสวิตช์
ลำแรกคือ หนึ่งที
สองที
สองที ตอนนี้เข้า P ไหม
เข้าอยู่
P แล้วก็ซัดเลยคันเร่งสองทีปั๊บ
ครับผม
หนึ่งสอง
ปั๊บเหยียบเบรกเข้า N
อย่าเบรกเข้าเกียร์ N
คันเร่งสองครั้ง
คราวนี้หนึ่งนะแล้วก็คันเร่งสองครั้งปึ๊บปึ๊บแล้วก็เ
ปึ๊บปึ๊บ
เอ็น
ข้า P ปึ๊บเสร็จแล้วก็
ที่
คันเร่ง
สตาร์ท
สตาร์ทถึง
ไหน
เฮ้ยไม่เข้าอ่ะ
อย่า
มันยังไม่ได้เข้าไอ้นี่โหมดเลยครับ
ลืมเหยียบคันเร่งสองข้างครับ
ไม่เข้าอย่างนี้ไม่เข้าก็แต่ว่าผิดพลาดอะไรวะ ผิดพลาดอะไรอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
อย่าลืมเหยียบคันเร่งสองข้าง
เลยเหยียบเร่งใช่ไหม
แม่นครับ
ผิดพลาดทางอาชีวะนิดหน่อย
หนึ่งสองคันเร่งปั๊บปั๊บยังโอเคต่อไป
สองครั้ง
N สองครั้งปั๊บปั๊บต่อไป P แล้วก็คันเร่งสองครั้งปั๊บปั๊บนะแล้วก็เหยียบเบรกแล้วก็
ครับ
เข้าโหมด maintenance แล้ว maintenance mode ขึ้นมาแล้วก็ติด
ครับผมเข้าไปในโหมด
โอเคอย่าลืมเหยียบสุดท้ายนะ
เอาจานลงครับลง
โอเคครับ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 
เออ ใช่จากนั้น
อ่านี่อะไรอย่าติ๊กติ๊ก
อยาก
มอวิชาวะ
อาจารย์ สรุปได้เลยครับ
แอร์เย็นแต่ป่ะ
ยินปีเลยครับ
อ้าวลองทุกคนต้องลองนะสลับกันนะ
ฮะ
เดี๋ยวนะ
ขอร้องขอร้อง
เบนข้าวที่ล็อกโง่
ระเบิดโตมา
คลิปนี้เขาต้องอธิบายกันก่อน ปิดประตูเลยปิดประตูเลย อธิบายก่อน
ไปป่ะไปเอา
ผมเมีย
บาเบน
เอาให้เห็นเท้าไหมครับอาจารย์
ปิดไฟอ่ะ เบนปิดไฟดู
เห็นเท้าไหมครับ เอาให้เห็นเท้าไหมครับ
เออปิดหน่อย
ลำโพงแน่นอนลำโพงแน่นก่อน
เปิดสวิตช์ก่อนสองรอบมึงเง่า
หูแล้วใจะเย็นไง
แล้วมึงเหยียบทำไมอ่ะ
กูดูอยู่ อัดไปเลยครับ
เนี่ยธรรมดาคนคิดว่าจ่าไม่เอา
อัดเลยไหมเนี่ย น้องจะรอไหม
เปิดเพลงแล้วเปิดเพลงแล้ว
ครับอาจารย์
เปิดเพลงแล้ว
เพลง
ไทยไทยอยู่รถสตอรี่เหรอ
เนี่ย
โอ้
นี่แล้ว
จึงนี่เนาะ
เฮียเลยไป
กดสองทีเข้าเกียร์เอ็น
แล้วก็ยำเขาเร่ง
เฮ้ยหาลืมเข้าหาลืมเหยียบเบรกไอ้สัสเอาไม่
ขี้จานมายำเบรกเรียบบ่
มันบาจ้างจานสอนแล้วมันบาฟังอ่ะ
เยี่ยมเบรกก่อนเยี่ยมเบรกก่อนเยี่ยมเบรกก่อนเข้าเกียร์ N
จานสอนแล้วมันบาฟังเนี่ย
เอาไม่หนึ่งสองสาม กดปึ๊บ
กด
ปึ๊บ
อย่างนี้
เออแล้วก็
เหยียบคันเร่งสองข้างปึ๊บ
ก็
เฮ้ย
ใจเย็น
ปึ๊บ
ไม่ได้สองข้าง
ปึ๊บ เหยียบเบรก
ก็ยำเบรก
ไปเอ็น
เข้าเกียร์ N
เออ
แล้วก็
สองข้าง
เข้าแล้วก็อย่างเหรอ
เร่ง
ยำสอง
คันเร่ง
สองข้าง
ข้าง
ปึ๊บ
ว่า
ปึ๊บ
ยำเบรก
แล้วก็ยังเบรก
แล้วเข้าเกียร์พี
ก็เข้าไปที
แล้วก็สตาร์ทเลยอ่ะ
ก็ยำเร่ง
เร่งสองข้าง
ยำเร่ง
เร่งสองข้าง
มันมาขึ้นมาดิ
ปึ๊บนี่ดูเดี๋ยว
มาขึ้นเลย
มันบาจ้างไงแล้วไงที่จานลง
พระเจ้ากระบะ
อันนี้อะไร
เนี่ย แค่
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
ไม่ใช่มันบาจ้างจริงมันบาจ้าง
หมาเป็น
เปลี่ยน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  ใครต่อใครต่อใครต่อ
เอาเจ๊มาเจ๊
เนี่ย ขอร้องขอร้องลง
เจ๊
เออมือเป็ดลองเลย
เบ็ดโมเลกุล
เอ้ยมาเลยคุณ
แพ้นั่งมาลูกนะแพ้
เอาเลยกดเลย
เลยกดออนเลยสองเตีย
หนึ่ง สอง
สัตว์ตั้ม
อย่าเบรกนะ
ข้างไว้ข้างไว้มาดิ
เหยียบเบรกก่อน
เออกดข้างไว้ให้มันขึ้นตัวเองนะ
ข้างไว้ให้มันปีดอะ
นี่อย่าเบรกหรอ
ให้มันเข้ากัน
นี่อย่าเบรกก่อนนะ
ดันนะครับเออ
ขวาสุด เออเนี่ยเขาละ
เออ
ไม่ได้กัน เออยัง
หนึ่ง
ใจเย็นนะหมอ
สอง
แล้วก็เข้าพี
แล้วก็เหยียบคันเร่งสองข้าง
สองแล้วก็ยังเบรกอ่ะ
นี่ลง
มาละ
เออกดเลย
ยังเบรกข้างอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
เบรกเออ
เอาเลย
เบรกแล้วตัดเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อ่า
จะได้ก็จะได้ก็
ยำยำ
ติดแล้วนะติดแล้วนะ
จานสอนแล้วมันบอกฟัง
ตอนแรกจานไป
เออบนสอบมันมาฟังเลยค่ะ
ตอนแรกยังไม่ต้องอัดคลิปนะเอาลอง
ไม่
เป็นโดนแหละ
ไปอ่ะเนี่ยไม่โดนดามอ่ะ
ที่เปิดเฟซได้อย่างนี้
ชายอย่างเงี้ยไป
ใช่อย่าง ขอหน้าจอ
ร้อง
จะได้ก็บะกดตัวไหนวะนี่เหรอมาฟังมา
ร้องให้โดนดาม
เออ
เปิดแจ๋เปิดแจ๋
ยังเขาเล่งสองกำน่ะ หนึ่งสอง
คิดถึงนะ
เขาเอ็น
ละ ยังเบ็ดครับเอ็นปุ๊บ
ยัง
สบาย
สองกดคอพี
เอาเราเฮ้ยเปิดบ่มีที่เปิดเอ๊ะ
ได้
ผมได้
เปิดตั้งนอกพอดี
ยังเขาเล่นสองครับ
เจอไปเลย
เร่ง
เร่งเร่งจีเบก
เอาแล้วใบ
แล้ว
โอ้ไปมาได้โอ้มอ่ะ
อะไรอย่างนั้น
มันย่ำเบรกอยู่ดิ
นี่มันยำเบรก
ต้องยำเบรกด้วย
ไปสตาร์ท
ขึ้นโหมดเลย
คิมกับสตาร์ทเหรอเครื่องหัวอะไรกับสตาร์ท
แดงก่อน
เออหนาจะเปิ้งไปเที่ยวเดี๋ยว
แจ๊ก่อนก็
กดสวิตช์นะกดออนนะ
กดออนสอง
เปิดกระแจอ่ะ
เออ
แจ๊มา
กูสองกำ
เออ
แล้วก็
เลยอย่าคันเร่งเลย
เหยียบคันเร่งสองครั้ง
บ้านในต้นบ้าน
เหยียบเบรกเข้าเกียร์เอ็น
ไม่อยาก
ตายเลยเข้ามาไปเออเหยียบคันเร่งสองครั้ง
หน่อยนะ
เหยียบเบรกเข้าเกียร์พีกดที
จ่ายมันจ่ายมันจ่าย
คันเร่ง
เลยสองครั้ง
สอง
เออ อย่าเบรกสตาร์ทเลย
สั่งเลย
ว้า
เข้าเกียร์เอสเข้าเกียร์ดีเข้าเกียร์ดี
กดอีซ้ำก็
เจ้าโคตรเท่เลยสัตว์
เข้าเกียร์ดีเลย
ตายนะป้า มือจะดีอย่างก็เลย
จานมันมี
เออมาตายก็ล่อหน้ามันลอยวะดิ
ออกข่าว
ไป
เริ่มจี้หน่อยเหียนหลุมเลย
ขึ้นมาเบนมาลองหรอปะ
เอ็มตอนได้ลองกันเอ็มตอนได้ลองกันเด้อ
อยากที่ตอนไม่รู้เราไม่รู้อยากที่ตอนทำเลย
เอ็มตอนกันตอนอยู่ที่
เปิดผา
ถ้าสตาร์ทมาได้นี่คือกดที่สามเตียงหรอปะ
เออ
เราอะไรเราสตาร์ทมาได้
มันเปิดได้
สามเตี่ยนะ
สามเตี่ย
กดข้างก็ได้นะ
มีสวิตช์อยู่มีสวิตช์ มีสวิตช์อยู่
อันนี้ปีนเรากดไป
เออนะ
กดข้างเอง แหน
ให้มันออนกันดิ
กดออนนะ
กดแหม
ออนสวิตช์ก่อน
ทำ
ลอง
ลอง
แล้วกดข้างกัน
สตาร์ทนะอาจารย์
เฮ้ยอย่าเบรกด้วยดิอย่าเบรกด้วยดิ
ยังเบรกด้วยไปดิ
เอ
กดค้างอีก
กดมาได้เนี่ย
กดมาได้กันเนาะ
เออนี่อันนี้คือนี่แล้วมาดิ อันนี้คือไปเลยมอเตอร์
เออนี่ให้จะมอเตอร์
มาแล้ว
อ๋อ ดับแล้วดับแล้ว
ได้กว่ากดปิดนี่
เออ
ติดกัน
แล้วเข้าใจ
ยังให้ยังไม่ได้ยาเลย
อันนี้คือสตาร์ทธรรมดา
อ๋ออันนี้กดสองเตี่ย
สองกรัมปั๊บปั๊บ
ปั๊บ
ต้าปฏิมันตอบมันอยู่
ได้อ่ะ ตอน
ได้แล้วอย่า
คันเร่งสองคำ
ต่อเลยต้องบอกนี้กันเลย
ยังที่หรอ
ต่อนั่นทุกคนละ
แบตเหลือสองก้อนหรือเปล่า
เออเดี๋ยวสองก้อนมานี่
นี่ไงนะ
รู้สอง
เอากันนี่มีสาม
ไอ้เขี้ยงซาดนั่นแล้วน่ะ
มันแล้ว
อะไรแอร์เย็นมาเฮ้ย
สาม
จาน
ได้ยินลงนี่
เออว่าอยู่
หลัง สามก้อน
ห้ามคอนไปฮีโร่นี่ให้ขนาดของลูกบะ
เย็นฝ่าขอน้
เนี้ยนะมาเนี่ยจะเรียกกันโทรศัพท์กดอัดอัดมาร้อยนี่
ต้องปิดแอร์ แอร์ไม่กินไฟ รอจะเย็นเฉียบเลย
เปิดซันลูกเปิดซันลูก
ละ
ไอ้เนี่ยเปิดได้เพียวแอ
ปิดแอร์ปิดแอร์กูหน่อยออฟ
ปิดแอร์แล้วครับเป่าแอร์
เออให้มันร้อนให้ตายอย่างเงี้ย
ไอ้เนี่ยมันเปิดที่นี่กันมัน
ไอ้อย่างเงี้ยเอาชุดเนี่ยเปิดเนี่ย
แล้วนี่มีกันให้ลมเข้าไหมมันจะเหินลม
โซลาร์เซลล์
แกข้าวนี่มันแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย
ใช่ใช่รุ่นนี้เป็นรถเป็นนำเข้ารถนอก
วนตีน
โซลาร์เซลล์เลี้ยงระบบอะไรทุกอย่าง
หายากได้ยังไง เอาเลยต้องปิดใหม่ก่อน
ปิดเลย
เปิดกับหน้านี่ขนาดนั้น
เอาสวิตช์เลย
เอาเลยครับเล่นเลยครับต้องเป็นนะต้องฝึกตัวเองนะครับตอนสอบสอบเดียวนะครับ
โอ้โอ้เอาแล้ว
ที่มาให้ยำเบรกเตี่ยมาดี
ป้อค่ะแกกับป้อ
เอาให้ยำเบรกเตี่ย
ปิดเอง
ยังเหรอเอียกวะ
ยังไม่เข้าหมดพี่ปิดเองนะ
พี่นอนพี่นอน
เป็น